โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel นายโจ้นะครับผมก็วันนี้ทุกคนวันนี้ผมจะมาอวดนะ บี พี ก็คือคาบพลังผมทะลุถึง สองร้อยสิบ ล้านแล้วทุกคนวู้ ตบมือเลยทุกคนก็คือผมเล่นมาประมาณ หกสิบแปด วันนะทุกคน โอ้ก็คือมันยาวนานมากเลยนะ หกสิบแปด กี่เดือนวะสามเดือนกับอีกแปดวันนะทุกคน ได้พลัง สองร้อยสิบล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็คือ เล่นมาโคตรนานนะสามเดือนกับอีกแปดวันก็หลังจากคลิปเมื่อวานนะครับผมเล่นได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านนะตอนนี้ก็หนึ่งร้อยสิบโอ้ยสองร้อยสิบล้านก็ขึ้นมาประมาณสิบสอง สิบสามล้านนะทุกคน เยอะเหมือนกันนะ โคตรเยอะเลยนะ <laughs> ก็คือแบบตั้งใจเล่นมากเลยนะเกมนี้มันสนุกไงก็เอฟเฟกต์มันแบบสวยงามมากเลยแต่ปิดดวงตาไว้ก่อนเนาะ อะไรเนี่ยเพิ่มดาว ไม่มีอะไรให้เพิ่มแล้วจะให้ อาจจะแนะนำมาทำไมวะ เพิ่มแปลงร่างฝึกฝน ก็มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามานะครับในถามเข้ามาในช่องนะครับว่าพี่ทำไมแปลงร่างได้นะทุกคนนั้นที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันก็แปลงร่างได้ทุกตัวหรือเปล่าทุกตัวละครหรือเปล่าเพราะว่า ผมก็แปลงได้นะก็ไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนมันก็มีมาให้แปลงร่างมันก็แปลงร่างได้เป็นมังกรตัวนี้นะทุกคน นี่เห็นไหมมันจะมีอันนี้ด้วยนะ ไหนวะ นี่พวกนี้ เออเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมังกรจิ๋ว แต่ไม่รู้ว่าจะแปลงร่างได้ไหมตัวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าสีชมพูเนี่ยแปลงร่างได้นี่ออกรบนี่ทุกคน หรือตัวอื่นออกรบได้วะ ออกรบไม่ได้นะได้ตัวเดียวก็คือสีชมพูมังกรตัวนี้ราชามังกรเพลิงแล้วก็ตีค่า stamina นี่เต็มนะครับผมมันก็จะสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้นั่นเองนะครับผมและมีอีกอย่างนะทุกคนผมเล่นไม่ผ่านสักทีเลยไม่รู้ว่าทำอะไรเพราะว่าเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้อ่านนี่อีเวนต์หมอก เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะ มันบอกว่าอะไรก็ไม่รู้เออกดแม่ไม่เลย ขี้เกียจอ่านนะทุกคน มีบางอย่างน่าสงสัยพายุฝน ถูกรถชน ฆาตกร ผู้พิพากษา จะบอกว่าเขาฆ่าตัวตาย เรียบร้อย <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันเล่นผ่านอะไรยังไงนะผมเคยอ่านนั่นแหละทุกคนแต่มันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม มันต้องอ่านมาตั้งแต่เริ่มต้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เล่นยังไงก็ไม่ผ่านเลย ใครบอกใครผ่านก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาเล่นบอกเป็นวิทยาทานให้นะว่าเออ เล่นยังไงให้ผ่าน เออ ผมเล่นมานี่ประมาณ ตั้งนานนั่นแหละตั้งแต่มันมาอีเวนต์แรกนู่นแหละ ไม่ได้ทุกคนมันไม่ผ่านนะ มาทุกคนเดี๋ยววันนี้จะไป ผจญภัยรายวันกันเนาะ เหลืออะไรยังไม่ได้ทำบ้างนะนี่ไง สมบัติโจรสลัด ยังไม่ได้ไปเลยนะ กูแก่ ไอ้คนโหดๆไปไหนหมดเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นบอทหรือเปล่า ไหนไหม เอ้า เล่นได้เท่าที่เล่นได้ ก็แล้วจะมาส่องสัตว์เลี้ยงผมด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็มีพาหนะอะไรบ้างนะทุกคนเดี๋ยว พามาดูนะใน แฟนทอมก็แล้วกัน ก็คือพาหนะผมมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดตัวตัวที่เจ็ดจะเป็นสีทองเขามีแจกนะครับเล่นไปเรื่อยๆก็จะมีแจกนะครับสามารถ ขี่ได้โคตรเท่เลยนะ แล้วก็ปีกนะครับปีกตอนนี้ผมอยู่ที่ปีกสามยุคสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าปีกนะทุกคน อันนี้ก็ปีกตัวนี้ก็ตีบอสได้มันตกลงมาได้พอดีโคตรเท่เลย มันบวกค่าพลังขึ้นได้เยอะเลยนะทุกคนเห็นไหม อันนี้ค่าค่าเลือด บวกขึ้นแสนสามโอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแล้วก็ค่าป้องกันนะครับบวกสามพันสามร้อย แล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างนะทุกคน เคสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะทุกคน เอ่อชื่ออะไรวะ พญางูเฝ้าสายฟ้า แล้วมันจะไปเฝ้าทำไมสายฟ้าล่ะ เห็นยืนโดโดอยู่ไม่ทำอะไรสักอย่างนี่ไหมยืนโดโดอยู่เนี่ย ถ้าเกิดมันออก skill ได้คงเท่ทุกคนอันนี้ยืนแบบ ไม่ทำอะไรช่วยเลยนะ <laughs> แล้วจะเอามาทำอะไรเนี่ย สัตว์เลี้ยงก็ต้องแบบไปช่วยเจ้านายหน่อยสิอันนี้ก็เขาก็มีแจกนะทุกคนเล่นเล่นได้ตัวนี้แจก มันจะแจกในอีเวนต์ อันนี้ทุกคนเห็นไหม ศึกแห่งผู้กล้า มันจะมีของแจกเยอะแยะมากมายถ้าเกิดเราแบบค่า บี พี ถึงนะ มันก็จะมีของแจกนะทุกคนเห็นไหมเล่นไปนานๆเราก็จะได้ตัวนี้เห็นไหมทุกคน เป็น ผู้กินพระอาทิตย์ เออมันเป็น หมากินพระอาทิตย์นั่นแหละ <laughs> เออตั้งชื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็จะมีอันนี้อีกเห็นไหมทุกคน เป็นแบบเขาแจกนะเล่นไปนานๆนะ ค่าพลังถึงก็แจกแจกหนักเหมือนกันนะเห็นไหม ตอนนี้คือเราผ่านมาหมดแล้วไง เออ มันจะเหลือแค่นี้มันก็เลิกแจกแล้วทุกคน ผู้กล้าชั้นที่หกสิบถึงตัวนี้ก็เลิกแจกแล้วแล้วก็ได้ตัวนี้มานะ แล้วก็เลิกแจกแล้วพวกนี้เราผ่านมาหมดแล้ว ก็คือแจกแจกมาหมดแล้วแล้วก็ในวัตถุโบราณนะครับเราก็สามารถล่าวัตถุโบราณแล้วก็ สามารถเอามาอัพค่าพลังได้เหมือนกันนะทุกคน นี่ เห็นไหม สมมุติเราได้นี่มาในกล่องสมบัติปั๊บ มันก็จะเก็บสะสมไว้นะ พอสะสมเยอะๆนะแล้วก็เอามาอัพค่าพวกนี้ทุกคน ขึ้นเยอะอยู่นะ ค่าพลัง บางครั้งก็เป็นหมื่นสองหมื่นเลยนะ เออ ตอนนี้เราออกพลัง skill ก็ skill ตอนนี้ผมกลับมาเล่นเป็น skill หลักสายกลางแล้วทุกคน เพราะว่า ผมไม่รวม skill แล้ว รู้สึกว่าค่าพลังมันมันน้อยลงเนาะหายประมาณห้าหกล้านเลยนะทุกคน ก็เลยมาอัพเป็นสายกลางอย่างเดียวเลย เพราะว่าสายนี้ค่อนข้างจะ ออก skill ได้รวดเร็วว่องไวนะครับ หลังจากที่เอามาบวกลบคูณหารดูแล้ว ว่าค่า cooldown อ่ะ ทุกคน มันจะไวกว่าเพื่อนเลย ทั้งสามสายไหมทุกคน มีหนึ่งสองสามทุกคนลองเอามาบวกดูนี่ cooldown เอามาบวกดู แต่ผมบวกแล้วแหละ สายกลางนี่แหละทุกคน ออก skill ได้เร็วมากเลยนะทุกคน โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสั้นๆนะครับผม เฮ้ยทุกคน เราเจอของอัพพลังเราแล้วทุกคน ตีมัน อ่า โอ้โห โดนตบครั้งเดียวกระเด็นไป โอ้ สุดยอดมากเลย มาดูกันครับเราได้อะไรบ้าง กับการตีเจ้าตัวนี้ ได้ดอกกุหลาบไม่คุ้มเลย ไปตีอะไรอีก โอ้ไม่ตีไม่ตีไม่ตีไม่ได้อะไรอย่าไปตีมันเถอะ เอออย่าตามกูมาสิเว้ย ก็วันนี้นะครับผมก็มาเขาเรียกว่าอะไร มาโชว์เฉยๆ ตอนนี้ บี พี ถึง สองร้อยสิบ ล้านแล้วทุกคนเล่นมา เล่นเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน วันนี้ขึ้นมา สองร้อยสิบ ล้าน โคตรเท่ สมแบบที่เล่นทั้งวันทั้งคืนหน่อย โอเคทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ